สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ ต่อกันเลยที่ บนนะคะ งวดวันที่ สิบหก เอ่อ สิบเจ็ด มกรานะคะ ถ้าเกิดว่ามองไม่ชัดยังไงก็ ขออภัยด้วยนะคะ <coughs> เจนนี่จะบอกว่า จะพูดเร็วๆนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เผื่อใครบางคนจะ ที่เขาจะไม่มีเวลานะคะ มาฟังมากมายนะคะ เจนนี่ก็จะไปเร็วนะ สวัสดีค่ะ รูบีน่า ฮัลโหล สำหรับหลักร้อยนะคะ หลักร้อยเจนนี่ หนึ่งและหกนะคะ เก้ารอง <coughs> แต่ว่าหนึ่งเนี่ยมันติดดับนะคะ แต่เราจะไม่สนดับนะคะ เพราะว่าหวยมันออกผิดวันเนาะ วันที่สิบเจ็ดก็ปล่อยมันไปนะคะ เราก็จะใช้ เลขหนึ่งนะคะ ไปอยู่ที่หลักหลักร้อยเนาะ แล้วก็หลักสิบ หนึ่งหกเก้านะคะ เด่น หกนะคะ หลักร้อยให้เด่นหก เนื่องจากหกไม่ติดดับนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยติดดับนะคะ <coughs> ติดดับสายแข็งของอาจารย์ปอตาปีนะคะ ส่วนหลักร้อยนะคะ ก็จะเป็นแถบนี้นะคะ หลักร้อย ก็ หลักร้อยหกก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แต้มนะคะ มองเห็นไหมคะ แต้ม หนึ่ง หก เจ็ด แปด นะคะ แต้มเด่นบน แต้มหนึ่งนะคะ เออ แต้มหกนะคะ ขอโทษค่ะ แต้มหก หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด นะคะ แต้มเจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า แต้มแปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง แปด เก้า นะคะ แต้มหก เด่นหลักร้อย แล้วก็แต้มหก แต้มหก แต้มเจ็ด แต้มแปด นะคะ คือแต้มเด่น แล้วก็แต้มหนึ่งจะอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า หก หนึ่ง เก้า หก สอง แปด หก สาม เจ็ด หก สี่ หก หก ศูนย์ หนึ่ง หก สอง เก้า หก สาม แปด หก สี่ เจ็ด แต้มแปด หก ศูนย์ สอง หก สาม แปด หก สี่ แปด หก ห้า เจ็ด แต้มหนึ่งนะคะ แต้มหนึ่ง หก สอง สาม หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง แปด สอง หก เจ็ด แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ นะคะ สำหรับ บนนะคะ สองตัวนะคะ ก็ ศูนย์ หก สาม หก แล้วก็ แปด หนึ่ง นะคะ ส่วนใครชอบใน สองตัวที่เป็นเด่นนะคะ ก็ เอาไปตัดเล่นนะคะ ก็จะมีที่เจนนี่ชอบนะ ก็จะมีเอ่อสามสี่นะคะ สามสี่ แล้วก็หกหนึ่งเก้านะคะ ชอบ เจนนี่ชอบอันนี้นะคะ เอ่อสำหรับ ตายนนะคะ ตายนก็ กรุณาเข้า นะคะคุณบอยนะคะคุณบอยถ้าเอ่อเห็น ไลฟ์นี้แล้วคุณบอยเข้ามาวางเลขเด่นบนด้วยนะคะ แล้วก็ดับบนสามตัวตรงโต๊ดด้วยนะคะเจนนี่รู้ว่าคุณบอยยุ่งทำงานเยอะนะคะ ก็ถ้าคุณบอย ว่างนะคะ กรุณา กรุณากรุณาวางเลขด้วยนะคะ เพราะว่าเจนนี่ก็รอชมอยู่นะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีเลขเด่นเลข เเดินดีเลขบนก็ร่วมกันวางได้นะคะ ช่วยกันหาเลขไปวินนะคะ กองฉลากเพราะว่าเราช่วยกันนะคะ เราไม่ได้มาให้เลขแบบมั่วหรือว่าไม่ไม่มีที่ไปที่มานะคะ เราต้องการ ความร่วมมือของทุกคนนะคะ เพราะว่าเราจะไปกันเป็นทีมนะคะ เราจะ เราจะไปด้วยกันนะคะ <laughs> ไปชนะด้วยกัน โอเคค่ะ เจนนี่จะไม่พูดนานนะคะ กลัว กลัวว่าใครที่ มีเวลาไม่มากแล้วคลิปมันจะยาวจนเกินไปนะคะ โอเค จะไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าจะ